สัมภาษณ์นะคะ คุณบารัน คุณมีวิธีคลายหนาวยังไงคะคุณบารัน คุณหันก้นให้ดิฉันได้ยังไงเนี่ย น้อง เสียงน้องไก่เยอะมาก ไก่เยอะจริง ตาเป็นไรอ่ะ
ล้างตาเลยพี่ ล้างตาล้างตา
อ๋อ ตามโดนแมลงเหรอ
หินครบ
หิน บาลันโชว์ความแข็งแรงหน่อย ช่วงนี้ตาน้องบาลันอาจจะดูแฉะๆนะคะ น้องโดนแมลงตัวร้ายนะคะ ตัวเล็กตัวจิตริดประหนึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าพริกขี้หนูนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำความเสียหายต่อร่างกายช้างได้หลายอย่างจริง โดยเฉพาะดวงตาอย่างน้องช้างเนี่ย บาลันก็จะเจ็บตาค่ะ ตอนนี้ก็ล้างตาอยู่ ช้างที่เจ็บนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ นี่โอ้โหตาชื้นเลยลูกเอ็นดูจัง ยังเล่นได้อยู่ ช่วงนี้น้องอาจจะไม่ค่อยร่าเริงนะคะ ดูสังเกตที่ตาน้องตาเจ็บค่ะ น้องโดนตัวริ้น ตัวริ้นจะเป็นแมลงตัวเล็กๆนะคะ เล็กมาก แต่เขาจะมากันแบบเป็นฝูงเลยค่ะ จะมากันหลายตัวในครั้งเดียว แล้วจะมากวน อย่างช้างโตเนี่ยก็จะไม่ชอบ บางทีก็โดนที่ตาเหมือนกัน แต่จะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แล้วบางทีก็จะมากัดที่ผิวนะ แม้แต่คนเองก็โดน มันจะจะแสบๆคันๆเจ็บๆ